อยู่อำเภอสตึกค่ะเป็นอำเภอใหญ่นะคะของจังหวัดบุรีรัมย์อีกหนึ่งอำเภอจ้า อุ้ยอันนั้นพันไทยอยู่ฝั่งนู้นเหรออ๋อธกสน้องหญิงมาซีเจค่ะเอาสภามาซักนะคะฝากเป็นซักค่ะ130 บาทค่ะแต่ว่า เฮติพันนำค่ะเป็น160ค่ะ แล้วน้องหญิงก็จะตรงไปนะคะ จะตรงไปค่ะนี่อันนี้ที่ใจกลางเมืองสตึกเลยนะคะสี่แยกไฟแดงค่ะ ขอนแก่นนะคะนี่ นี่รถทัวร์ขอนแก่นนี่คิวรถพยุนีค่ะ จะไปพยัคฆภูมิพิสัยนะคะ นี่เส้นนี้ เขาจะไปขอนแก่นก็จะโผล่ พยัคฆ์ยังไงก็ต้องโผล่พยัคฆ์เขาสารคามค่ะ สารคามเข้าขอนแก่นนั่นก็จะเข้าโกสุมหรือเปล่าเส้นนี้ไม่รู้ อาจจะใช่น้องหญิงครับโรดอยู่ในเมืองสตึกค่ะเดี๋ยวจะพาเราเมืองสตึกค่ะฝั่งขวามือก็จะไปข้ามแม่น้ำมูลนะคะเจอไฟแดงนี่แล้วก็ขึ้นจักหน่อยก็ขึ้นสะพานเลยค่ะไปทางพยัคฆภูมิพิสัยเลี้ยวซ้ายนี่คือไปบุรีรัมย์ค่ะตรงไปไปโคราชนะคะ ไปแคนดงอำเภอแคนดงอำเภอคูเมือง พุทธไธสงไปทางนี้ก็ได้นะคะ มันไปได้หลายทาง แล้วแต่พื้นเพของผู้ใดทำเลของผู้ใดนะคะผู้ใดอยู่หมองใดก็สิฮู้หมองหันค่ะ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละหม่องบ่คือกันค่ะ ไฟแดงเนี่ยอาจจะโดนในจักหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นไฟแดงใหญ่ค่ะ น้องหญิงสิเข้าไปในเมืองขี่รถพระเมืองจากหน่อยนะคะไฟเขียวเรียบร้อยแล้วนะคะสภามาช่วงเมืองหนึ่งบ่ายโมงครึ่งเขาก็มาสภาแล้วก็สิไป สุรินทร์กันตรงไปค่ะ นี่อันนี้ใจกลางเมืองเลย นี่นะคะฝั่งขวามือไปตลาดสดค่ะ ฝั่งขวามือไปตลาดสด อันนี้สถานีตำรวจค่ะที่ประกันอำเภอฮกกีเอ็กซ์เพรสเหรอ นี่เหรอฮกกีเอ็กซ์เพรสเหรอ อันนี้เรียกไปสตึกค่ะ อุ๊ยร้านทองเขาปิดนะ ร้านทองเขาปิดค่ะ น้ำมะพร้าวหอมอะโวคาโดปั่น อ๋อนี่ไง ณ สนามช้างอารีนา เขามาประกาศถึงสตึกเลยนะจ๊ะ ครับเราต้องไปเรื่อยๆค่ะเมืองสตึกค่ะ โรงพยาบาลสตึกออกซ้ายนี่นะคะมีหอปราสาทเข้ามา แสดงว่า เขมรก็สามารถมารักใส่บริการนี่หลายค่ะ น้องหญิงสิไปทางโคลงแล้วก็เลี้ยวเข้าไปทางซอยวาสิออกถนน ไปทางหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ วันหยุดคนก็ปิดร้านเยอะพักผ่อนค่ะ และแล้วดิฉันก็จะเข้าโค้งตรงนี้นะคะ ไปอำเภอแคนดงตรงไปจ้าดิฉันสีเลี้ยวลัดเลาะไปทางนี้ค่ะเพื่อที่จะ ไปร้านค้าค่ะ นี่เขาจะผ่านวัดตรงนี้ละ ตีโค้งซ้ายตรงนี้จ้ะ นี่วัดป่านะคะวัดป่าสตึกนะคะไปทางนี้ละค่ะออกซ้ายตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตรงไปนะคะเราก็จะไปโผล่ถนน บุรีรัมย์สตึกค่ะ ฝนตกพึ่งตกแล้วใหม่ๆค่ะท้องฟ้าแจ่มใสป้าที่ท้องมาสวยแต่ท้องฟ้าเพิ่น ตรงไปเลยนะคะ หลวงพ่อพระใส อ่านไปอ่านไป นี่นะคะวัดป่า ไม่ใช่ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ใจเย็นๆอันนี้ทุ่งนาค่ะ ตรงไปนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นเขตชุมชนเมืองเพิ่นอยู่นะคะ สวนลุงเพลิง นี่ค่ะ มาชมบรรยากาศ ที่สวยงามทีเดียว และแล้วดิฉันก็จะมาถึงวัดป่านะคะ อันนี้วัดดังมาก มีแต่ต้นไม้แม่ นี่มีกำแพงพร้อมนะคะ นี่วัดป่าสตึก โอ้โห ต้นไม้แบบสุดยอดมาก เยอะมาก นี่ค่ะวัด ประตูเข้าวัดค่ะ โล่งเลยนี่ วัดป่าสตึกพัฒนา สมเป็นวัดป่าจริงๆ ต้นไม้หลายอีหลี สะอาดสะอ้านพร้อม นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ออกถนนใหญ่นะคะ เป็นถนนบุรีรัมย์สตึกค่ะ นี่รถหลายๆ นี่คือถนนใหญ่ เฮาว่าจะไปยูเทิร์นหยัง เฮาเข้ามาในเมือง เฮาก็ออกมาเส้นนี้ได้นะคะ แล้วเราก็จะเจอปั๊ม ปตท. อีกฝั่งตรงข้ามนะคะ ไดนาสตรีสตึก นี่ทางนี้ระวัง ระมัดระวังเด้อ ก็อันตรายได้อยู่นะ และแล้วดิฉันก็จะ โอ้โห นี่นะคะ ปตท. แล้วก็ดิฉันก็จะเลี้ยวเข้าร้านค้าที่ดิฉันจะทำงานนะคะ นี่ค่ะ โลตัสสตึกก็ใกล้ร้านนี่ละจ้า 99 ออโต้ทรัส เครื่อง และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเรานะคะ นี่ร้านดีพร้อมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ สิไปขายของอยู่นี่ ดิฉันจะมาขายของอยู่ตรงนี้ ดิฉันก็จะหาที่จอดรถนะคะ นี่ ไปใส่ละ จอดรถตรงนี้นะคะ แล้วเราจะทำงานต่อนะคะ อำเภอสตึก ถ่ายให้บางส่วนจ้า ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ